แนะนำเลยนะครับ คันนี้ใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกด้วยครับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า MID เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวรุ่นรองท็อปนะครับ รถตัวดีไม่เคยชนครับ น็อตไม่ขยับด้วยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สวยๆแบบนี้นะ ไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลย สีเทาหล่อๆครับ ล้อเดิมๆ คู่ตัวจากโรงงานนะครับ พร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ติดฟิล์มสวยฮะ สีสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับ ลายน้ำเดิมอยู่ครบนะครับ น้ำมันเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า คันนี้ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วย อ่า พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลัง โคมไฟสวยๆครับ สีสวยทั้งคันเลยไม่มีริ้วรอยนะครับ ล้อก็สวยทุกล้อ ยางใหม่ก็ใช้งานยาวๆได้เลยครับ นะฮะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ ใครสนใจลองเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยครับ รับรองถูกใจแน่นอน ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะครับ มีปั๊มโตโยต้าตรงนี้นะครับ ฝาเดิมๆทุกอย่างนะ หัวน็อต ก็สวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ โครงสร้างเดิมๆน็อต ไม่ขยับนะครับ รถประวัติดีไม่เคยชนนะครับ มาดูได้เลยครับสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างนะครับ นี่ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขอถ่ายเร็วนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าดูอีกทีนึงก็ไม่ทัน มาดูรถจริงเลยดีกว่าพี่ มาทดลองขับได้เลยครับ ซื้อเงินสดนะมีบริการส่งทั่วไทยด้วยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ แล้วนะครับ ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ แล้วรถประวัติ service ศูนย์ โตโยต้าตลอดเลยครับ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับ นั่งสบายครับ นี่สวยๆเลย เป็นพวงมาลัย multifunction ครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ประวัติ service ศูนย์ โตโยต้าตลอดครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลยครับ จอเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นจอ touch screen พร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังครับ นะฮะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับ นี่ออโต้ตรงนี้ หัวเกียร์ก็ตกแต่งด้วย Piano Black สีดำเงาสวยๆครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นุ่มๆถึง เจ็ด สปีด มี manual mode นะครับ บวกลบได้ขับสนุกมาก สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังหารถเก๋งไว้ใช้งานยาวๆนะครับ ผมบอกเลย TOYOTA VIOS ทนไม้ทนมือใช้งานยาวๆ สบายๆเลยครับ ซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็มีบริการส่งทั่วไทยด้วยครับ